สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เอาละค่ะ อยู่กับตาแล้วก็จะจ๋ากันต่อนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Apple ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะให้เราเนี่ยอัปเดต iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta สอง กันแล้ว
Beta ทูกันแล้วค่ะอ่ะ
ถูกต้องนะคะ ก่อนหน้านี้เป็น Beta หนึ่ง Beta หนึ่งนะคะ ก็มันเป็นฟอนต์คือจริงๆที่มันแตกต่างก็คือฟอนต์ภาษาไทยนี่แหละค่ะ
อ่ะ
มันมีหัวแล้ว แค่นั้นเองไม่มีอะไร
แต่ก่อนไม่มี
แต่ก่อนไม่มีตอนนี้มีหัวแล้วนะคะเอามาติดตามกันนะคะ
อ่ะยังไง ยังไง
เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะอ๋อไม่ใช่ที่ผ่านมา
ค่ะ
สิบเก้า เดือนที่แล้วนะคะ เขาเนี่ยได้ปล่อยให้เราเนี่ยอัปเดตเป็น iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง ไปอันนี้คืออัปเดตกันไปแล้วนะคะ
Beta one ค่ะ
ให้กับนักพัฒนาเนี่ยได้ทดสอบกันไปก่อนที่จะปล่อยเวอร์ชันเต็มให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ แล้วก็บั๊กต่างๆ รวมถึงปรับปรุงในส่วนที่ผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ใช้งานที่มีปัญหาแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะล่าสุดค่ะนักพัฒนาก็ได้อัปเดตค่ะ iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta สอง ค่ะแต่เขาให้ตอนนี้เนี่ยก็คือออกแบบไปกับนักพัฒนาไปก่อน
อืม
พวกเรารอไปก่อน
รอก่อน
อีกประมาณสองสาม อาทิตย์ถึงจะได้ใช้กันเนอะ
จ้ะ
ก็ให้กับนักพัฒนาได้อัปเดตแล้วก็ทดสอบกันแล้วนะคะ โดย iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta สอง ค่ะ ถือเป็นครั้งแรกที่เป็นการอัปเดตครั้งสำคัญค่ะ หลังจากที่ปล่อย iOS เจ็ด ออกมาให้กับผู้ที่ใช้งานอัปเดตกันไปนะคะ หลังจากที่เปิดตัว
ค่ะ
iPhone ห้า เอส แล้วก็ iPhone
ห้า ซี ไปแล
ห้าซีมานะคะแล้วก็สำหรับ
้ วจ้ะ
iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta สอง เวอร์ชันนี้ค่ะ ก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้น ลื่นไหลมากขึ้นดีกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ
จ้ะ
มันก็ต้องถูกแล้วแหละออกมาก็ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นอ้ยู่แล้วนะคะ
ต้องดีขึ นยังไงเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกมั่ง
ก็ปรับปรุงฟอนต์ภาษาไทยค่ะ จากเดิมเนี่ยเป็นฟอนต์สุขุมวิทไม่มีหัวนะคะ
สุขุมวิทตอนนี้อยู่นะ
สุขุมวิทตอนนี้กลับมาที่ธัญบุรีธัญบุรีธัญบุรีนะคะเป็นฟอนต์ที่ภาษาไทยมีหัว
อโศก <laughs> อ่าจ้ะ อืม
มากขึ้นนะคะ รวมถึงปรับปรุงในส่วนของผู้ใช้งานแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ
อ่ะ
ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่า iOS เจ็ดจุดหนึ่ง Beta สอง มีอะไรบ้าง
อะไร
ภาษาไทยมีหัวขึ้น ฟอนต์เนี่ยมีหัวนะคะแล้วก็ย้ายเมนู
จ้ะ อ่าอ่า
Touch ไอ ดี and Passcode เนี่ยค่ะมาไว้ข้างหน้า Setting
ค่ะ
อันนี้สำหรับ iPhone ห้า ซี ซึ่งเราไม่มีอันนี้ข้ามไป
อ่ะ
นะคะต่อไป
สำหรับใครที่ใช้ ห้า ซี ไง
ค่ะ ต่อไปนะก็มีการปรับปรุงเสียงเรียกเข้าด้วย
ค่ะ
ปฏิทินค่ะ มีปุ่มแสดงรายละเอียดในแต่ละวันค่ะ แล้วก็คีย์บอร์ดสีดำในถูกถอดออกไปเลย
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่ามีอะไรเข้ามานะคะแล้วก็ปรับปรุงความลื่นไหลของ
ค่ะ
iOS ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ ใครที่เป็นนักพัฒนาเขาก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้ คือไปทดลองกันได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแบบคือเราเนี่ยไอ้คนใช้ทั่วไปเนี่ยนะคะก็ต้องรอก่อนประมาณ
อืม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 
สองสาม อาทิตย์อะเนาะ
สองสามอาทิตย์ตอนนี้รอนักพัฒนาเขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตะกี้อะไรนะคุณที่
จะได้อัปเดตกัน
Touch ไอ ดี ใช่ปะของ iPhone ห้า
ค่ะ
เอส ตะกี้เราบอกห้าซี
อืมห้า
ไป
ซี ห้า ซี ห้า เอสห้าเอสค่ะ
ห้าซีอ่ะจ้ะนะคะ เปลี่ยนจากสุขุมวิทมาเป็นธนบุรี
ค่ะใช่นะคะ
นะจ๊ะอ่ะ ก็รอ
รอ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 
รอเล่นกันนะคะ รออัพมาเล่นกันละกันเนาะว่ามันจะ
อืม
ดีขึ้นยังไงบ้างนะคะคุณ
ใช่นะคะ ก็อีกจริง ๆ ที่จะเราจะได้อัพกันอีก สองสาม อาทิตย์เนี่ยเป็นเวอร์ชันเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะไม่ใช่
อืม
เจ็ดจุดสองคือเจ็ดจุดหนึ่ง
เจ็ดจุดหนึ่ง
เพราะ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยเขาเนี่ยเมื่อพฤศจิกาเนี่ยค่ะเขาให้นักพัฒนาทดลองได้ได้ใช้กันแล้ว
ค่ะ ลองอ่า
แล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์เราก็จะได้ใช้กัน แต่ว่า เจ็ดจุดสอง อ่ะ
รอไปอีกสักประมาณเดือนสองเดือน
รอไปอีก
เดี๋ยวก็ปรับป่รุงก่อน
ใช
รอดูว่ามันมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างนะคะ
ใช่ ถูก
เพื่อที่จะได้ปล่อยมาให้คุณอัปเดตการต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
จากเรื่องราวของ iPhone กับคุณนะ
อืม
มันก็เป็นเทคโนโลยีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่สามารถคนที่อยู่ห่างไกลกัน
ค่ะ
แต่สามารถสัมผัสไออุ่นระหว่างกันและกันได้
ฮะ
นะจ๊ะ โดยผ่านเทคโนโลยีแท็กทิล่าแท็กทิลูค่ะคุณแท็กทิลูโดยเป็น
ไหวไหมเนี่ยเราสองคนวันเนี้ย ฮะ
เป็นสร้อยข้อมือกับคุณไฮเทค
ค่ะ
ชื่อเจ้าแท็กทิลูนะคะ
อืม
ดิฉันไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นแท็กทูล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าการสื่อสารติดต่อกันระหว่างคนที่อยู่ไกลๆกัน ก็จะพูดถึงแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ แต่เขาไม่สามารถช่วยคุณเนี่ยสัมผัสไออุ่นจากกันและกันได้
อืม
แต่เจ้าตัวแท็กทิลูนี่จะช่วยได้ยังไงเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ โดยมีทีมนักพัฒนากลุ่มหนึ่งคุณเขาได้ปิ๊งไอเดียการย่นระยะห่างอันแสนไกลเอาไว้แค่ปลายนิ้วสัมผัส
อืม
ด้วยเทคโนโลยียอดอัจฉริยะของสร้อยข้อมือแท็กทิลูเป็นผลงานการสัมผัส ขออภัยค่ะ เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของสตูดิโอ Pen Generator นะคะกับซิลในประเทศโปแลนด์ค่ะ
ค่ะ
ได้ร่วมกันประดิษฐ์สร้อยข้อมือระบบสัมผัสตัวนี้ขึ้นมา โดยหวังว่าผู้ที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยจะได้มีโอกาสสัมผัสถึงไออุ่นจากอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะเจ้าสร้อยข้อมือตัวนี้ค่ะทำงานด้วยเทคโนโลยี
อืม
Arduino Pro Mini Minin ค่ะอ่ะ เป็นแผงวงจรไฟฟ้าโอ้เป็นแผงวงจรไฟฟ้า
อืม แผงวงจรไฟฟ้านะคะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย เป็นแผงวงจรไฟฟ้าที่ได้รับการปรับปรุงแต่งมาเป็นแบบพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นระบบบลูทูธค่ะ
อืม
ใช้สร้อยข้อมือดังกล่าวเนี่ยในการแบ่งออกเป็นเครื่องส่งและเครื่องรับค่ะ หากต้องการจะใช้มันเมื่อไหร่
ค่ะ
คนที่สวมใส่นะคะ ต้องเช็คก่อนว่าพื้นที่ที่คุณอยู่นะคะ จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ตัวที่มันจะเป็นตัวจับสัญญาณเนี่ยก็จะต้องเปิดบลูทูธด้วย จากนั้นผู้ที่สวมใส่สร้อยข้อมือนะคะ ก็ลูบบริเวณแถบสีเทาค่ะ แล้วเซ็นเซอร์ก็จะในแท็กทิลูเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปยังอีกฝ่ายหนึ่งที่สวมสร้อยเป็นตัวเครื่องรับเอาไว้นะคะ
อ่า อ๋อ
สามารถทำให้เขาเนี่ยสัมผัสถึงไออุ่นจากตัวของคนส่งไปได้ในทันที
ยังไงอะแล้วเราเราจะรู้
นะคะ ก็สัมผัสตรงเนี้ยตรงสีเทาๆอะคุณ
แต่ตาต้องมีตัวนี้ด้วยใช่ไหมมันชื่อตัวอะไรนะ
ก็เหมือน อ่ะก็สมมุติว่าฉันแท็กแท็กทิลูแท็กทิลูเป็นสร้อยข้อมือ
แท็กทิลู
คุณจะต้องมีตัวรับดิฉันเป็นตัวส่ง
อ่า
ถ้าฉันต้องการส่งไออุ่นของฉันไปให้คุณ ฉันก็ลูบไอ้ตรงตัวที่มันเป็นสีเทาๆตะกี้นะคะอ่ะแล้วคุณก็จะได้ได้สัมผัสถึงไออุ่นที่ฉันส่งไป
อ่า สีสีเทา
เออ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดฉันจะส่งไออุ่นให้เธออ่ะ มันก็ได้ มันคือมันต้องมาแพ็คคู่หรือเปล่า
อันนี้คือเครื่องรับกับเครื่องส่งถ้าเออ
อ๋อมันเป็นแค่เครื่องรับกับเครื่องส่งเท่านั้น
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวรับคุณก็ต้องรับตลอดฉันเป็นตัวส่งก็ต้องส่งให้คุณตลอด
อ่าแต่ แต่ถ้าเกิดฉันอยากส่งบ้างฉันก็ต้องไปซื้อมาอีกอันนึง
ใช่ ก็คือซื้อทั้งตัวรับและตัวส่งใส่ไว้ในตัวเดียวกัน
อ๋อ
เออประมาณอย่างนั้นนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเฮ้ย
อ่ะ แท็กชิลูเป็นยังไงล่ะ เป็นผลงานที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาและปรับปรุงอยู่นะคะคุณ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องรอว่าเวอร์ชันล่าสุดที่จะทำออกมาเนี่ยเออมันจะเป็นเวอร์ชันอะไรยังไงแล้วจะบางลงหรือเปล่านะคะ
อืม
แถบสีเทาเนี่ยเขาบอกว่าทำด้วยยางเพอร์ลิยูรีเทนค่ะ มีความแข็งแรงทนทานกว่าเดิมอีกด้วยนะ คาดว่ามันจะแข็งแรงมากขึ้น
อืม
แต่ว่ารูปลักษณ์มันจะเป็นยังไง แล้วมันสามารถที่จะแบบรับส่งในเครื่องเดียวกันได้หรือเปล่ามันกำลังอยู่ในช่วงการพัฒนานะคะ
อืม
เออ ก็เดี๋ยวก็แจ้งเข้าไปว่าอยากได้ทั้งรับและส่งอยู่ในเครื่องเดียวกัน
อืม
เผื่อว่าแบบว่าอ้าวเธอมีแต่ตัวรับฉันมีตัวส่ง
เออ
แล้วฉันอยากส่งอ่ะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเธออยากส่งมาให้ฉันบ้างล่ะ
นั่นไง
เออแล้วมันจะยังไง
ทำไง จริงๆนะมันอาจจะต้องแบบมีทั้งมันมีทั้งสองตัวอย่างที่บอกทั้งรับและส่ง
นะจ๊ะ ทั้งรับและส่งอยู่ในเออในตัวเครื่องเดียวกันแต่ณตอนนี้ตัวรับก็รับไปตัวส่งก็ส่งไป
ในตัวเครื่อง
รุกก็รุกไป รับก็รับไปนะจ๊ะ
<laughs> เพชรจ๋า
เออ
อะไรอ่ะ
ก็ส่งสัญญาณไงตัวตัวรับตัวเออส่ง
อ๋อ มันจะรู้สึกยังไงอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนแบบรูปอย่างนี้เหรอ
อ่ะเหมือนฉันสัมเหมือนฉันสัมผัสเธออย่างเงี้ยก็จะมีไออุ่นของฉันเออคนเรามันจะมีไออุ่นที่อุณหภูมิร่างกายต่างกันนะจ๊ะเวลาฉันส่งไปคุณก็จะสัมผัสได้แหมมันก็แบบนิดนึงเหินนารู้สึกว่าถึงอีกคนนึง
ไม่คือ คือกำลังจะคิดว่าอ่ะสมมุติเรามีไงนึกออกไหมถามถึงความรู้สึกจริงๆอ่ะเอาความรู้สึกจริงๆของคนอ่ะเราจะต้องสัมผัสอย่างนี้แล้วมันถึงจะได้รู้ว่าเรานึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราไปรูป
ว่าว่า อืม อ่ะ อืม เออว่าว่าคือการสัมผัสกัน
มันจะสัมผัสยังไงมันจะเหมือนหรือเปล่า
ก็อันนี้มันจะมันอยู่ที่มันอยู่ที่สร้อยข้อมือเราไงคุณมันก็จะมีตัวส่งก็เหมือนแบบฉันก็ไปจับมือคุณอย่างนี้ไงเอออาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
เออเออ
แต่ฉันว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนทำแบบฮักปะกอดเออเป็นตัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ น่าจะอย่างนั้นน่ะ
นะคะ ช่วงเออนะดิฉันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็น่าจะ work
นะ
เออเป็นแบบสัมผัสไออุ่นได้กอดกันเออเลิศเลิศ
ใช่จริงๆอาจจะมันจะออกหน้าหนาวเนอะในช่วงเนี้ยเพราะวันนี้หนาวมาก
อย่าอย่าให้ฉันกอดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหลังฉากแล้วกันคุณ <laughs> ดีค่ะ
<coughs> ถ้าอย่างนั้นเราไปดู topic กันดีกว่า นะคะ topic วันนี้ค่ะ ผู้หญิง in love ค่ะ ห่วงเรื่องอ้วนน้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่ happy รักหรือเปล่า ก็คือผู้หญิงมีแฟนเนี่ยไม่ค่อยห่วงเรื่องอ้วนอ่ะ ห่วงแบบก็คือ chill ๆอ่ะ
ไม่จริงเนาะ
ห่วงน้อยกว่านะแต่ว่าผู้หญิงที่แบบแบบอกหักหรือว่าไม่มีความสุขเนี้ยจะห่วงเรื่องอ้วนหรือว่านางไม่มั่นใจหรือเปล่า
เออ ไม่มีแฟนเออ เออ
ไม่มั่นใจในหุ่นตัวเองหรือเปล่าก็เลยแบบดูแบบกังวลไปนิดนึงสำหรับคนที่ไม่
กังวลมากกว่า
happy ในเรื่องของความรักอะเนาะ
เออ ไม่แน่ใจ
อ่ะแต่ว่าวิจัยมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราติดตามเรื่อง Love Sick แต่ว่าคุณผู้ชมคิดยังไง ก็ลองส่งกันเข้ามาดูค่ะพิมพ์
อืม
L เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่ แปด สาม แปด สาม สี่ ห้า นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปเบรกกันค่ะ ไปดูดีกว่าว่าดาราที่ทรงอิทธิพลต่อ Instagram มีอิทธิพลมากใส่เสื้อยังไงนะคะ หมวกยังไงชมพู่ติดแน่
อ่ะ แต่งตัวแนวไหนรองเท้าแบบไหนต่างหูแบบไหนอ c เซสซอรี่ยัง่ไงบ้างเราจะตามติดเขาตลอดจะมีใครบ้าง
ใช ถูกต้องนะคะอ่ะติดตามในช่วงนี้เลยค่ะ Live Review ค่ะ
นะคะ ไลฟ์ รีวิวค่ะ
Life Reviews.
วันนี้เรามีดาราไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุดใน อินสตาแกรม มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ อันดับดาราไทยที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดใน อินสตาแกรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งส่วนมากที่นำมาเสนอจะเป็นบุคคลที่มีประชาชนทำการ follow ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีดาราคนไหน หรือจะเป็นใครที่ทรงอิทธิพลที่สุดณตอนนี้กันค่ะ เริ่มกันที่อันดับ สิบ ค่ะ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากวันเฉลิมในละครทองเนื้อเก้า เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขค่ะ ยิ่งตอนนี้กระแสละครทองเนื้อเก้ายิ่งดังกระฉูด ยิ่งทำให้มีคน follow หนุ่มเจมส์ถึง แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนเลยทีเดียวค่ะ ต่อกันที่อันดับ เก้า ค่ะ สำหรับหล่อขั้นเทพหนุ่มโดมปกรณ์ลำ หนุ่มคนนี้เรียกว่าฮอตมาตั้งนานแล้วนะคะ ด้วยดีกรีความหล่อทำให้มีบุคคลเข้าไป follow ถึง เก้าแสนเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนค่ะ เลยอาจจะทำให้สาวๆหลายๆคนหลงไหลในความหล่อของหนุ่มคนนี้นะคะ และสำหรับอันดับที่ แปด ค่ะ กับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ แม่นาคพระโขนงด้วยการแสดงของเธอในบทของแม่นาคพระโขนงค่ะ ทำให้เธอดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมา และทำให้เธอติดใน สิบ อันดับของดาราที่ทรงอิทธิพลใน อินสตาแกรม ด้วยนะคะ ซึ่งมีการ follow เป็นจำนวนคนถึง เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ สำหรับอันดับ เจ็ด มากกี้ราศีบาเลนซิเอกานางเอกจากพระรามสี่เช่นเดียวกันค่ะ เธอมีผลงานหลายอย่างให้ประชาชนได้ติดตามกัน ทั้งในส่วนของละคร อีเวนต์และคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ยอดการ follow อินสตาแกรมที่จะไม่ติดในอันดับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ เพราะยอดการ follow ของเธออยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ เธอจึงมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของดาราที่ทรงอิทธิพลใน อินสตาแกรม ค่ะ สำหรับอันดับที่ หก นะคะ กับสาวยาย่าอุรัสยาค่ะ นางเอกสาววิกสามพระรามสี่เช่นเดียวกันค่ะ ด้วยความน่ารักใสๆของเธอทำให้ใครหลายๆคนชื่นชอบในตัวของเธอนะคะ และยอดการ follow ของเธออยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คนค่ะ สำหรับยอด follow ในอันดับที่ห้านะคะ กับ วี เจ สาวสุดสวยสาววุ้นเส้นวิริธิภาค่ะ ตอนนี้ชีวิตของเธอมีความสุขมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่เธอได้สละโสดไปผู้หญิงหลายๆคนยังอิจฉาเธอนะคะ ที่เธอได้แต่งงานกับคาสโนวาตัวพ่อของประเทศไทย และเธอก็ไม่ได้ฮอตเฉพาะเรื่องของคู่ครองเท่านั้นนะคะ แต่เธอยังฮอตทั้งในเรื่องของงานที่ส่วนมากจะออกแบบแพ็คคู่ให้เราทุกคนได้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะ ยอดการ follow ของสาวคนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ มาต่อกันที่อันดับสี่กับพี่หนวดบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ในช่วงที่ผ่านมานะคะ พี่หนวดมีข่าวเช้าดังใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้ข่าวหรอกใช่ไหมล่ะคะ อาจจะส่งผลให้ยอดการ follow ของพี่หนวดบอยปกรณ์เพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่ตอนนี้ยอดการ follow อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนค่ะ อันดับที่สามค่ะกับสาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ เธอผู้นี้มาติดในอันดับที่สามด้วยการที่เธอมีคน follow ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งก็ไม่ห่างจากชมพู่สักเท่าไหร่เลยนะคะ ด้วยกระแสข่าวของเธอและยังมีผลงานออกมาให้ได้ตามติดกันอยู่เรื่อยๆ ให้ประชาชนได้ชื่นใจกับเธอยังไงล่ะคะ เรามาอยู่กันที่อันดับที่สองแล้วค่ะกับเธอคนนี้เลยเป็นขวัญใจใครหลายๆคนด้วยผลงานของเธอในตอนนี้ที่กำลังมาแรงมากๆในละครเรื่องอันโกะคนรักสตรอเบอรี่กับสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะโดยมีคน follow เธออยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหก คนค่ะก็ไม่ห่างจากอันดับที่หนึ่งมากเท่าไหร่นักแต่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความสวยใสและน่ารักของเธอนั่นเองล่ะค่ะเธอจึงมาอยู่ในอันดับที่สองของคนที่ทรงอิทธิพลในอินสตาแกรมยังไงล่ะคะ และสำหรับอันดับที่หนึ่งของเราคงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ใช่สาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อที่ส่วนมากแล้วก็จะมีประชาชนส่วนใหญ่ทำการ follow เธอมากที่สุดค่ะโดยมีจำนวนการ follow ทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะเยอะใช่ไหมล่ะคะและด้วยความเซ็กซี่ของเธอนี่เองล่ะค่ะจึงครองใจคนไทยในอินสตาแกรมกันไปยังไงล่ะคะ ก็พอจะทราบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสิบอันดับของดาราที่ทรงอิทธิพลที่สุดนะตอนนี้เป็นใครหวังว่าคงจะมีดาราในดวงใจของคุณผู้ชมด้วยนะคะ